ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สวนชัย รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้นะครับเรามาที่งานนะครับการประกวดนางงามท่องเที่ยวไทยนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับหรือ Miss Thailand Tourism ครั้งที่หนึ่งนะครับภายในงานนะครับมีเซเลบริตี้นะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆมากมาย เดี๋ยวอีกสักครู่เราไปชมกันครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สวนชัย รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้ข้างๆผมนะครับมีศิลปินนะครับที่เป็นไอดอลนะครับที่เป็นผมเป็นแฟนคลับด้วยนะครับมายืนอยู่ข้างๆผมครับคุณอัมพาภูสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ยังสวยตลอดกาลเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งต้องกระซิบบอกเคล็ดลับด้านหลัง วันนี้เรามาที่งานนะครับของนะครับการประกวดนางงามท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะครับคุณอัมพาภูสิทธิ์
ครั้งที่หนึ่งใช่ค่ะ
รู้สึกนะครับหรือว่าคิดยังไงกับงานครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ่องานเนี่ยเตรียมกันมาประมาณ สองสาม เดือน ซึ่งคิดว่าเป็นระยะสั้นมาก
สั้นมากจริง
สั้นมากแล้วก็มีความรู้สึก
ปกติงานมันเป็นปีเลยอะครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ร่วมเป็นกรรมการอยู่
ครับ
ตัดตั้งแต่ ห้าสิบเก้า จนเหลือ สี่สิบ สี่สิบ จนเหลือ ยี่สิบ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่า Miss Tourism World ที่เราจะเลือกกันมาเอาไปประกวดเนี่ยนะคะ แยกแยะมาก เพราะเด็กมาวันแรกเนี่ยมาแบบมาแบบธรรมชาติจริงๆ
อืม ครับ อือหือ
เราก็ได้เลือกตรงนั้นว่าอ๋อเด็กคนนี้ภาษาเป็นอย่างนี้นะ
อือหือ
แล้วก็รูปร่างหน้าตาจริง ๆ ของเขาเป็นอย่างนี้รองเท้าจะสั้นจะยาวจะสูงแค่ไหนเนี่ยมันคือธรรมชาติของเขาเลย
ครับ อืมอือหือ
พอหนที่สองปั๊บจากสี่สิบ
ครับ
ก็เริ่มและเห็นแววสวยก็คือเขาได้แต่งหน้าแต่งตาจาก เอ็ม ที ไอ
อ๋อ
อ่า
อ่าฮะ
พอได้แต่งหน้าแต่งตาเรามีความรู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้แววขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
เราจะคัดได้ง่ายขึ้นตรงที่ว่าหนึ่งกิริยามารยาทเขาในระหว่างที่ไม่ได้ประกวดเราก็จะเห็น
ครับ ครับ
ตอนประกวดเราก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงและหน่วยก้านสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าหมดทุกคน
อือหือ ครับ
อ่าใช้ได้เลยแล้วก็ภาษา
อ๋อนะครับถือแบบนิมิตหมายของนะครับผู้หญิงไทยยุคใหม่
ใช
สูงขึ้นนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนทุกคนเลย
่ใช่ค่ะ แทบทุกคนเลยพวกที่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าก็ใช้ได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะจะถูกร้อยเจ็ดสิบกว่านี่มองขาด
<laughs> เรา เราก็มีความรู้สึกว่ามันสูงกว่านะนะครับคุณวาวครับ
<laughs> ใช่จะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ในการประกวดในเที่ยวนี้นะครับในความเป็นครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับคุณอภาภูสิทธิ์คาดหวังอะไรนะครับจากผู้เข้าประกวดนะครับแล้วก็อยากให้ผู้ประกวดทำอะไรหลังจากนะครับเสร็จสิ้นงานนี้ไปครับ
เอ่อคาดหวังว่างานนี้อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โปรโมทน้อยไปนิดนึงเพราะว่าความร่วมมือของเราในที่ได้จากคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่ามันมากลางปีจะปลายปีแล้ว
ครับ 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 อ๋อ
งบประมาณทุกอย่างมันอยู่ที่ต้นปี
ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
การช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยเราก็ไม่ได้โทษใครใช่ไหมคะ
ครับ
รู้แต่เพียงว่าอย่างพี่เป็นกรรมการเนี่ยก็มาด้วยใจ
ครับ อื
มาตรงนี้ก็คือมา
มมาด้วยใจและความสวยครับ
ขอบคุณค่ะ ก็มาด้วยใจแล้วก็มาช่วยช่วยกัน
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีประกวดกันก็คือเดือนธันวาของ
ครับ
World ก็คือ
ครับ
อีก ห้าหกสิบ ประเทศที่มาประกวดกัน แล้วก็คิดว่าภาษาเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
อือหือ
ความสวยงามก็ต้องมีมาด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีแล้วก็คงจะไปไม่รอืด
อ มหมายความว่าประกวด
ค่ะ
Miss Thailand Tourism World ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเหรอครับ
เอ่อเป็นปีแรกมั้งคะปีนี้ฮะแล้วก็
โอ้ว้าวสุดยอดเลยครับครับ
แล้วก็ของ World นี่ก็คือจะเป็นปีแรกของของประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมแต่ว่านางงามเนี่ยเขามีมามาหลายปีแล้วค่ะ
ครับ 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 มาหลายปีแล้วนะครับ
ใช่ แต่ว่าหยุดการประกวดไป
ครับ
หกเจ็ด ปี
ครับ นะครับ อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะครับ กับงานประกวดในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็คิดว่าถ้างานในวันนี้ขลุกขลักหรือยังไงเนี่ยนะคะต้องกราบ ขอประทานโทษแทนทุกๆคนทั้งกรรมการทั้งผู้จัดงานและหลายๆอย่างรวมกันเลย เพราะว่าเรามีเวลาที่ทำงานน้อยมาก และความร่วมมือของทุกๆฝ่ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพร้อมตรงที่ว่ามันเป็นกลางปีจนปลายปีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้โทษใครโทษตัวเองที่จัด
อืมอืม ครับ อือหือ
ปลายปีไปนิดนึงแต่ก็คิดว่าทำอย่างสุดความสามารถแล้ว
ครับ
แล้วก็จะคัดเด็กที่ออกมาไปสู้เขาให้ได้ที่สุดค่ะ
ครับ ครับนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ Miss Thailand Tourism ประจำปีนี้นะครับซึ่งผ่านสายตาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ
สามสิบท่าน
ว้าวนะครับจะทำหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับในการนำนะครับวัฒนธรรมไทยการท่องเที่ยวไทย่
<laughs> ค่ะ ค่ะใช
นะครับไปสู่โลกนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณอภาภูสิทธิ์คงมาเยี่ยมรายการเราบ่อยๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับวันนี้ผมกิรตินะครับแล้วก็คุณอภาภูสิทธิ์นะครับต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกับผมได้ใหม่นะครับและกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ